ป่นกบค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อทั้งไก่ทั้งไก่สุหม่องสุบอน ทั้งต่างประเทศ เมืองไทยเมืองลาวเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายว่าสิป่นกบ กิน กับผักสด กับบักเขียจ้าพี่น้อง บักพริกยายกับขั่ว หกห้าหกหน่วยนี่แหละพี่น้องแล้วก็ตำใส่กระเทียมตำพริกตำกระเทียมใส่กัน เดี๋ยวเอากบมาลง กบมาใส่ กบ ตัวหนึ่งพี่น้อง ย้ายเผา เผา ไฟจีไฟเราย้ายเขามาต้ม มันจะสุกเร็ว จี จีกบนะพี่น้องย้ายจีเราย้ายเขามาต้มใส่น้ำปลาร้า มาเด้อจ้ามาเด้อมากิน ป่นกบนำกันจ้า ก่อนอื่นย้ายก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องในเด้อจ้าเด้อ ฝากคือเก่าละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆในเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ชูรส น้ำปลาร้าน้ำปลาจักหน่อย น้ำบักนาวขีดหนึ่งจ้า น้ำปลาร้า ต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆค่ะพี่น้อง ยายฝากช่อง เด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง มาเบิ่งยายต่อมกดไลค์กดแชร์ให้ยายต่อมจ้า ขอให้ อยู่ดีสบาย สุขภาพแข็งแรงกันจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าต้มค่ะพี่น้อง ปลาร้าต้มเพิ่นต้มแล้ว ใส่หอมซอยน้ำจ้ะ ซีมมันก่อน แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวยายเอาถ้วยมาตักก่อน ยายย่างไปเอาถ้วยอยู่ มาจ้าตักกินพี่น้องเอ้ย มามากินนำกันค่ะ หิว แซ่บแล้วแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อกินป่นกบนำยาย เสร็จแล้วจ้าพี่น้องได้มามาบัดนี้มา กินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายต่อมค่ะพี่น้อง ป่นกบ แล้วแล้วบัดนี้ เอาย้ายเรือมา เอาย้ายหนึ่งไปขายเรือมาพี่น้อง เอามาสามสี่ห่อ เอา ข้าวเฮียมือ พี่น้องสิมาหยามเพิ่นว่า มามาพี่น้อง ย่อกูบักเขียขึ้น เพิ่นตามไม่กินน้ำแล้วก็บ่มา ครับ ย้ายไปขายของของพี่มา หอมแดง คนกบตัวหนึ่ง ผักกะเหลียมือ ลูกค้าบ่ค่อยกินผัก บ่ค่อยเอาผักกันมื้อนี้ เนื้อมือบ่พอ ขอกะหล่ำเยอะๆผักบุ้งเยอะๆเนี่ย เรื่องคนก็ได้ มาเด้อจ้ามาเด้อทั้งประเทศนอก ก็ได้จ้า สุผู้สุคน กินข้าว ป่นกบ กินเป็นบ่พี่น้อง <laughs> ยายก็มักเขียดยายก็มัก กินน้ำยาย ประเทศเขาอืม ก็คือก็ประเทศไทยเขาคือกันจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อเมืองไทยเมืองลาวเขา นั่งกินผู้เดียว ไปมื้อที่เอาเพิ่นบ่มีอันสตอ เดี๋ยวมันกินกับป่นกบน่ะยาย มาคือสิแซ่บ ต้นหอม แซ่บแซ่บพี่น้องเลย ยายซื้อมาสองตัว ห้าสิบกว่าบาท ปนตัวเดียว ได้ตั้งหลายครับพี่น้องตัวนึงไว้แต่ออม นี่กินน้ำยายมึง ผักเกษตรแย่ อยากไปหั่น มันมี เสียขึ้นเสียกรอบเข้ากัน แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> มามา หอมหัวแดง